กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมต่างๆของทางสำนักงานเขตนั้น
ค่ะ
ต้องบอกว่าพี่ๆเขาทำงานกันอย่างหนักเหมือนกันนะคะ
ใช่
เจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานเขตค่ะ
ค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่เขตแรกกันก่อนดีกว่าพี่มะปรางพาไปที่เขตปทุมวัน
ค่ะ จะพาไปเที่ยวไหนคะ
พาไปเที่ยวไหนพากลับบ้านค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
พากลับบ้านนะคะพี่เขตปทุมวันค่ะเขาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะกับโครงการเรื่องของการกลับบ้านปลอดภัยไปกับเทศกิจนั่นเองเวลาสาวๆอย่างเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ นะ
สาวๆอย่างเราด้วยนะ
คือจะบอกว่าสาวๆประเภท2เขาก็ชอบด้วยนะแล้วเขาก็บอกว่าประทับใจพี่ๆเทศกิจกันไม่ธรรมดา
ใช่ไหม ไม่ใช่แต่สาวแท้นะ นั่นไงพี่ๆเทศกิจที่ปทุมวันนี่ก็หล่อใช้ย่อยเหมือนกันนะที่สำนักงานเขตปทุมวันค่ะโดยพี่ๆเทศกิจนะคะก็จัดเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจเวรกลางคืนค่ะไปออกปฏิบัติงานตามโครงการกลับบ้านปลอดภัยไปกับเทศกิจนะคะจัดกันที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟกรุงเทพว่าหัวลำโพงเนี่ยแหละค่ะก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะคะให้กับประชาชนที่ต้องเดินทางในเวลากลางคืนโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอย่างที่บอกโดยเฉพาะเราเนี่ยผู้หญิงนะจะได้กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยไปกับพี่ๆเทศกิจนั่นเองค่ะอย่างที่ภาพที่เห็นนี่ก็เป็นคุณลุงท่านหนึ่งก็ถือว่าปลอดภัยเช่นเดียวกันนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ บางครั้งเนี่ยคุณลุงท่านก็ชราแล้วนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุที่แบบว่าจะต้องทำงานในช่วงเวลากลางคืน
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
บังเอิญต้องออกมาในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ก็จะได้พี่ๆนี่แหละค่ะไปส่งกลับบ้านนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทำให้คนกรุงนั้นรู้สึกอุ่นใจนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กรุงเทพมหานครนั้นให้พี่ๆเทศกิจในทุกสำนักงานเขตเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ทำในเรื่องแบบนี้นะคะ ต่อเนื่องกันไปที่เขตบางพลัดบ้าง
ค่ะ ค่ะ
น้องต่อย ต้องบอกว่าในเรื่องของกิจกรรมเปิดทางน้ำไหลกรุงเทพมหานครยังให้ความสำคัญอยู่นะคะ
ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าปริมาณฝนนั้นตกลงมาไม่มากนักค่ะ แต่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะเตรียมความพร้อมค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ นางสาวโชติรสเหล่ามานะค่ะ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางพลัด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตบางพลัดค่ะ ได้มีการดำเนินการนะคะ พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆของทางสำนักงานเขต ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโยธา ฝ่ายพัฒนาชุมชน มีการตรวจเยี่ยมการดำเนินการเปิดทางน้ำไหลในชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนคลองสวนพริกนั่นเองของพื้นที่บางพลัด
ค่ะ
เขตบางพลัดนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันปัญหาน้ำท่วมค่ะ
ค่ะ โอ้โหเห็นภาพพี่ๆเขาทำงานกันแล้วนะพี่มะปรางต้องสวมหมวกใส่เสื้อแขนยาวมันร้อนจริงๆนะ
นะ น่าเห็นใจอ่ะ
เนี่ยแหละค่ะ
เวลาเราเดินออกไปเนี่ยค่ะ จะไปซื้อน้ำสักขวดหนึ่งยังรู้สึกขี้เกียจเลย
นะ
เพราะว่าร้อนมาก
ใช
อากาศร้อนมากนะคะดังนั้นเวลาเขาพี่ๆเขาไปเปิดทางน้ำไหลแบบนี้ค่ะ
่ ค่ะ
อยากจะให้เห็นใจพี่ๆอย่าทิ้งขยะลงไปนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ถูกต้องเลย
เนอะเพราะบางครั้งวัชพืชมีไม่เท่าไหร่หรอก แต่ขยะมีมาเพียบเลย
ใช่โดยเฉพาะขยะชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะพี่มะปรางอันนี้ตัวดีเลยนะคะเพราะว่าบางทีมันไปอุดตันเรื่องของการระบายน้ำนะเพราะฉะนั้นต้องพาไปที่เขตยานนาวาค่ะเขามีกิจกรรมเรื่องของการจัดเก็บขยะชิ้นใหญ่แล้วก็ของเหลือใช้ด้วยนะคะไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะเจ้าหน้าที่พี่ๆฝ่ายรักษาความสะอาดที่เขตยานนาวาค่ะเขาก็มีการจัดกิจกรรมวันทิ้งของเหลือใช้ชิ้นใหญ่ภายในชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนานะคะบนถนนพระรามที่
นั่นล่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
3 ย่านเขตยานนาวาเนี่ยนะคะก็เพื่อเป็นการทำความสะอาดแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในชุมชนจะได้มีชุมชนที่น่าอยู่สะอาศัยสะอาดแล้วก็ปราศจากสิ่งรกรุงรังด้วยโอ้โหทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะจะเห็นได้ว่าพี่ๆเขาก็อุปกรณ์ครบครันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม้กวาดต่างๆนะคะรวมถึงการที่จะเก็บของชิ้นใหญ่ขึ้นรถบรรทุกเพื่อที่จะส่งต่อเข้าไปนะคะในการที่จะนำไปกำจัดหรือว่าเป็นรีไซเคิลขยะต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นะคะก็ต้องบอกว่าเห็นใจพี่ๆกันสักนิดหนึ่งเวลาทำงานเนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็พี่ๆก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะแข็งแรงจริงๆต้องบอกว่าทำให้พื้นที่กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมีความสะอาดสะอ้านอย่างที่น้องตอยบอกไปแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้บ้านเมืองของเราสวยงามเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะต่อเนื่องกันมาอีกหนึ่งเรื่องราวที่พื้นที่บางกะปิกันบ้างค่ะเขามีการซ่อมสะพานทางเท้านะหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าภารกิจซ่อมสะพานทางเท้าค่ะพี่ๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาเขตบางกะปิค่ะเขาดำเนินการซ่อมสะพานทางเท้าในชุมชนประชาร่วมใจค่ะให้ประชาชนนั้นได้เดินทางอย่างสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนเนี่ยสัญจรผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะอย่างที่บอกไปว่าถ้าพื้นที่ไม่เรียบไม่ทำให้ดูดีเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกว่าปัญหานี้มีประชาชนร้องขอมานะเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครนั้นก็รีบไปดำเนินการให้ค่ะเพื่อให้ทุกคนนั้นรู้สึกว่าไม่ว่าปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่นั้นกรุงเทพมหานครรีบดำเนินการให้ในทันทีค่ะ
ทางเท้านี่อย่างที่พี่มะปรางบอกเป็นเรื่องที่สำคัญนะบางทีเราเดินเราใช้สอยอยู่ทุกๆวันถ้าเกิดว่ามีมันไม่เรียบต่างๆบางทีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
ใช่ นะเห็นสวยๆแบบนี้ก็ซุ่มซ่ามนะคะ
<laughs> นั่นแหละค่ะปัญหาใหญ่นะคะเอาละค่ะมาดูภารกิจของพี่ฮีโร่กันบ้างนะคะพี่ฮีโร่มาแล้วนะคะภารกิจแรกวันนี้พี่ๆดับเพลิงสวนมะลินะคะเขาก็ไประงับเหตุเพลิงไหม้นะคะเป็นคลินิกเวชกรรมที่ยศเสด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ที่บริเวณของคลินิกเวชกรรมยศเสค่ะเลขที่
นะ ค่ะ
196/17 นะคะอยู่ที่ซอยยศเสถนนกรุงเกษมค่ะแขวงวัดเทพศิรินทร์นะคะซึ่งก็อยู่ในเขตของป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะที่เกิดเหตุนะคะเป็นอาคาร
ค่ะ
5 ชั้นค่ะซึ่งก็ประกอบกิจการเรื่องของสถานพยาบาลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่ชั้นดาดฟ้าพี่มะปรางเพลิงเนี่ยลุกไหม้กองเศษวัสดุนะคะพื้นที่เพลิงเนี่ยเสียหายโดยประมาณ
ค่ะ โอ้
2 ตารางเมตรด้วยกันซึ่งเขาก็พี่น้องประชาชนระแวกนั้นก็ใช้ถังดับเพลิงเนี่ยทำการดับเพลิงก่อนนะคะสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะบอกว่าสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้น่าจะเกิดจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรที่แผงควบคุมระบบไฟฟ้าค่ะแต่ว่าโชคดีนะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วย
ค่ะ ค่ะ นะคะเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ของทางกรุงเทพมหานครในทุกภาคส่วนเลยนะคะโดยเฉพาะพี่ๆฮีโร่หรือว่าพี่ๆสถานีดับเพลิงเนี่ยต้องรีบเข้าไปในพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ให้เกิดความสูญเสียนั่นเองนะคะต้องบอกว่าเป็นกำลังใจทั้งเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ต่อเนื่องกันมาอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะนั่นก็คือสถานีดับเพลิงทุ่งมหาเมฆคราวนี้ค่ะน้องตอยเขาบอกว่าเหตุเพลิงไหม้ที่อาคารนะคะแล้วก็เป็นอาคารภายในซอยพระรามที่3ซอยย่อยคือซอย66เขตยานนาวาค่ะภาพที่เราเห็นอยู่นี้ละค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นภาพความเสียหายบางส่วนที่เราได้เห็นกันนะคะที่เลขที่
อืม อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ
501/76 ค่ะเป็นหมู่บ้านรวยรุ่งเรืองค่ะต้องบอกว่าลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์2ชั้นต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นบนค่ะเพลิงลุกไหม้คอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศแหม่ทำให้ฝ้าค่ะก็คือลุกไหม้เป็นฉนวนที่ดีเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะพื้นที่เสียหายโดยประมาณนั้น9ตารางเมตรด้วยกันข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนั่นก็คือไฟฟ้าลัดวงจรนะคะที่บริเวณเครื่องปรับอากาศนั่นเองอย่างที่บอกไงว่าช่วงนี้อากาศร้อนหลายคนก็ใช้
อืม อ๋อ ค่ะ อืม อืม อากาศร้อน ใช่
air conditioner ของตัวเองเนี่ย
อืม
แบบอย่างเต็มกำลังอะ
ใช่บางทีบางคนลดอุณหภูมิให้มันแบบ
ใช่ไหม
เยอะๆเลยอะเออ
ต้องสัก 24-25 ก็พอไหมนะคะประหยัดด้วยแล้วก็ช่วยโลกร้อนด้วยนะคะบรรเทาภาวะโลกร้อนอย่างไรก็ตามค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะก็อย่างไรก็ตามพี่เนี่ยพี่ๆฮีโร่สถานีดับเพลิงทุ่งมหาเมฆก็เข้าไประงับเหตุไว้ได้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะ
อืม ค่ะ ก็โชคดีไปนะคะอย่างที่บอกถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ต้องรีบแจ้งพี่ฮีโร่เลยนะคะพี่ฮีโร่พร้อมช่วยเหลือตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงค่ะ จากเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะไปดูอีกหนึ่งภารกิจดีกว่าภารกิจนี้ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะไอ้ที่หวาดเสียวเนี่ยคือสัตว์เนี่ยหวาดเสียว
อ่ะ
<laughs> เป็นการจับตัวของตัวเงินตัวทองนะ
แต่ถ้าพี่มะปรางเป็นพี่ฮีโร่พี่มะปรางจะบอกว่าอีฉันเนี่ยแหละค่ะหวาดเสียว
นะนั่นแหละค่ะ
ดูสิ
พี่ๆฮีโร่ดับเพลิงหัวหมากนะคะเขาก็ไปจับน้องตัวเงินตัวทองตัวนี้นะคะความยาวประมาณ2เมตรด้วยกันค่ะมีการร้องเข้ามาผ่านทางสายด่วน 199
ค่ะ ไม่แล้วนั่นคืออะไรที่ปากน้องคะคือลิ้นของน้องหรือน้องกินปลา
ไม่แน่ ก็ไม่แน่ใจอะค่ะพี่มะปราง <laughs> ไม่แน่ใจจริงๆอันนี้
ขนลุกเนอะ คือจะบอกว่าพี่ๆฮีโร่ทีมงานของพี่ๆฮีโร่เนี่ยถ่ายภาพมาให้เรานะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพี่ๆหล่อมากนะแล้วพี่ๆก็พยายามที่จะให้น้องเนี่ยเซลฟี่
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ไหมอยากจะให้เซลฟี่ด้วย
คือเราจะบอกว่ามันไม่เหมือนเวลาเราเซลฟี่กัน2คนกับเพื่อนหรือกับแฟนอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ไหม นะมันก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนี่ไง
แต่น่าพี่ดูพี่ๆเขาเซลฟี่สิ
แล้วพี่เขาก็ยิ้มด้วยนะเพราะว่าเขาจับได้
คือจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะน้องยิ้มหรือเปล่าน้องเอาอะไรออกมาจากปาก
ไม่แน่นะพี่มะปรางดูเหมือนยิ้มนะ
เป็นลิ้นของน้องหรือว่าเป็นน้องปลาที่อยู่ในปากน้อง
ไม่แน่ไม่แน่ อันนี้เดี๋ยวต้องถามพี่ฮีโร่เดี๋ยวไปข้างหลังเดี๋ยวเราไลน์ถามพี่ฮีโร่ดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยที่จับกันได้ที่ซอยนักกีฬาแหลมทอง3เนี่ยนะคะแขวงสะพานสูงเขตสะพานสูงเนี่ยหน้าตาแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าข้างในปากเนี่ยคาบอะไรอยู่นะ
นะ นะเดี๋ยวเราต้องถาม แต่จะบอกว่าความยาวน้องแค่2เมตรใช่ไหมคะแต่ดูน้องบึกบึนมากอะ
นั่นน่ะสิเราก็ดูแบบโอ้โห
คือรอบนี้
หวาดเสียวหวาดเสียวน่ากลัวนะ
ดูน้องบึกบึนนะคะ
บ่อยครั้งนะคะเจอ
น้อง fit and firm มาก
น้องตัวเงินตัวทองแบบนี้นะก็ถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้ก็โทรหาพี่ฮีโร่ดีกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ
ดีกว่าค่ะไม่ต้องโทรหาทีมงาน
อืมไม่ต้องโทรนะ
ของเรานะไม่ต้อง
ที่ว่าสายด่วน199นะคะ 199
ไม่ ต้องโทรมาที่ตีฆ้องร้องข่าวนะคะพี่ฮีโร่ช่วยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปค่ะพี่ๆสถานีดับเพลิงย่อยประชาอุทิศค่ะคราวนี้ไปช่วยเหลือประชาชนจับงูสิง
โอ้
ดูภาพกันนะ
อันนี้หวาดเสียวไหมอ่ะ
ว่าหน้าตาน้องงูสิงเนี่ยเขาเป็นอย่างไรความยาวของน้องค่ะประมาณ2เมตรด้วยกันนะคะต้องบอกว่าประชาชนร้องขอมาที่บ้านเลขที่
อืม ค่ะ อา
67/32 ค่ะซอยราชบูรณะ
ค่ะ
24 ถนนราชบูรณะนะคะก็งูสิงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงูที่คล้ายงูเห่าค่ะเดี๋ยวชมกันสิ
อ๋อ นี่แหละเนาะ
สีสันของเขาไงดูสิคะ
โอ้โฮพี่ๆเขาใช้เท้าเหยียบเลยอะ
คล้ายจริงคล้ายจริงนะต้องบอกว่าคล้ายจริงเหมือนลักษณะตรงหัวเนี่ยเหมือนแผ่แม่เบี้ยด้วย
เออ อืม ค่ะ
แต่ไม่ใช่
เออ
นะมาสังเกตกันนะคะเขาบอกว่างูสิงมีลักษณะคล้ายๆงูเห่าค่ะเมื่อถูกคุกคามเนี่ยเขาจะขู่ฟ่อๆเหมือนงูเห่าเลยแต่ไม่มีแม่เบี้ยนะคะแต่พยายามที่จะกางตัวออกมาด้วยนะคะเมื่อถูกรบกวนหนักเข้าเนี่ยเขาจะเลื้อยหนีเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีพิษค่ะแต่เขามีความว่องไวแล้วก็คล่องแคล่วสูงกว่างูเห่านะคะอย่างไรก็ตามเอาเป็นว่าแยกแยะไม่ออกเรียก
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา
199
ถูกต้องค่ะต่อจะให้มีความเร็วแค่ไหนแต่ว่าพี่ฮีโร่จับได้นะ
คือ ไม่คือจะบอกว่าไม่ต้องพิจารณาแยกแยะนะ
เออไม่ต้องดูว่าเป็นพันธุ์ไหนไม่ต้องนะสายพันธุ์ไหนไม่ต้องกริ๊งกร๊างก่อนเลย199เท่านั้นนะคะอา
ไม่ต้อง นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะเขาบอกว่างูสิงเนี่ยได้ชื่อว่ามีเนื้อที่อร่อยที่สุดอุตา
โอ้โฮอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวพี่ฮีโร่เอาไปลองชิมหรือเปล่า
ไม่จริงๆแล้วพี่ฮีโร่เนี่ยนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติแต่เขาบอกว่าการเปิดพิสดารเนี่ยก็จะมีประชาชนบางพื้นที่ที่อาจจะไม่ใช่ประเทศไทยที่ชื่นชอบนะคะอย่างไรก็ตามก็เราอย่าไปทำเขาเลยค่ะนะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันไปนะคะอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของงูสิงที่พบมากที่ภาคอีสานของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อา ค่ะ เออใช่ ค่ะ โอ้โฮวันนี้ภารกิจพี่ฮีโร่เต็มอิ่มจริงๆนะพี่มะปรางทั้งดับเพลิงจับงูแล้วก็ตัวเงินตัวทองก็มาด้วยเนาะ
ค่ะ แต่ตกใจตรงที่เนื้ออร่อยเนี่ย
เนื้ออร่อยใช่ไหมบางทีเขาบอกว่างูบางทีกินแล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะด้วยนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของบางประเทศเขาเออ
อ๋อ จะสวยงามอะไรอย่างนี้แต่เราก็สวยอยู่แล้วล่ะไม่ต้องแล้วล่ะ
เนาะไม่ต้องดีกว่าเนาะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติเขาดีกว่าค่ะ
แค่นี้ก็พอละ
อืมเนาะเอาล่ะค่ะ
ช่วยอะไรมากกว่านี้ก็ไม่ได้ด้วย
เนาะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าต้องบอกว่าเรื่องราวดีๆจากเขตทุ่งครุห้ามพลาดนะคะมีการออกหน่วยรณรงค์เคลื่อนที่ด้านการออมค่ะ
ค่ะ ค่ะ